เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
นั่งรอ
นั่งรอนี้อันนี้
มา
มานั่งรอ นั่ง นั่งรอ นั่งรอขอมือ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอ่ะตีมือก่อนตีมือตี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 อ่ะ อ่ะอ่ะ
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรปสารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจากเมกา
เออ อุ้ยอุ้ยไม่ติดไม่ติดอันนี้อ่ะไม่กว่า
เฮ้ยนั่น เค เอฟ ซี
โอ้โห เค เอฟ ซี ดังมาก ช่องยี่สิบสามมันชอบโชกอย่างเงี้ยนะ
โฆษณาดังดังอ่ะลูกอ่ะ ตัดขาดไปแล้ว อุ้ยกินยาวจัดยาวจัดลูก
แล้วแม่ก็หนีมันตะขนาดนั้น
ก็หนีอะสิ ก็หนีมันไม่งั้นมันมันกัดไงกัดยาว
แม่ต้องยื่นออกมา ยื่นออกมาแล้วพอมันกัดแล้วค่อยดึง
อ่ะ อ่ะเออ
เออ แม่ยิ่งไปหนีมันอย่างนั้นมัน
อ่ะอ่ะอันนี้อย่างที่มือเลย
อายุเพิ่มคอลลาเจนยิ่งลดช่วยบำรุงให้เหนือกว่าด้วยอาหารผิวสิบชนิดรู้สึกกระชับดูกระจ่างใสขึ้นใน ห้า วัน ใหม่นีเวียซูเปอร์เทนยูทโปรเทคผสานวิตามินซี หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า และสารสกัดโกลเด้นฟรุต
เราต้องดึงให้สั้นนะคะ ไม่งั้นเวลาเขาอึเนี่ย มันหญ้ามันไม่ย่อยอยู่แล้วเนาะ เวลาเขาอึเนี่ยมันอาจจะติดตูดเขาได้นะ แล้วเราก็ต้องมาเหนื่อยทำความสะอาดอีกเนาะ ก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะ
อันนี้นี่นี่ลูกนี่ลูกนี่ลูก
เราก็ไม่ได้แกล้งเขาหรอก แต่ทีนี้หญ้ามันได้น้ำ
นี่ลูกนี่นี่
มันก็เลยยาว อ่าฮะ ช่วงนี้ฝนมันตกไง อ่ะ แบบเขาอยากจะกัดตรงไหน เราอยากให้สั้นเราก็ดึงเอาอย่างเงี้ย
พอแล้วเลย
พอแล้วไว้
พอแล้วเลยพอแล้ว
ทิมหน้า ไว้
เอ้ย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 เอาอีก
ไว้ อืม
มา
กลืนน้ำลายเอือกเอือกไปแล้ว ทิ้งแล้ว ไม่รู้จักแม่กูแล้ว หวัดดีไม่เป็นแล้ว
สวัสดีก่อนวันมาก่อน
นั่งรอสิ ลองแกล้ง
มานั่งรอก่อนเร็วรวยนี่รวย
เร็ว รวย นั่งรอ
นี่นั่งรอก่อนนั่งรอ
อ้าว ไม่นั่งรอล่ะ
นอนแล้ว
นั่งรอก่อน มา หาพี่เร็ว นั่งรอ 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 ลองดูดิ ขอมือ อุ้ยให้ค่ะ <laughs> เอาขอมือข้างนี้ด้วย อ่ะตีมือ ตีมือ ตีมือ อ่า ไหน อ่ะ เหลือจะต่อ <laughs> อีห่าอุมึงหลอก อีห่า มึงหลอกนี่หว่า อุ้ยยังได้แทะหน่อยๆนะ นะ นะ อืม อาริดอย อาริดอย